สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2568 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิต ข้อคิดโอกาสแล้วก็โชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ ดูกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะ อาจจะมีข้อผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็เป็นไปได้นะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาเริ่มต้นดูกันว่าดวงในวันนี้ จะเป็นอย่างไร ในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภเป็นอย่างไร มาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนวันอาทิตย์ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ดวงวันนี้เป็นอย่างไร เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันครับ ชาววันอาทิตย์วันนี้นะครับดวงเด่นมากๆนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับเงินมีรายได้มีการเปลี่ยนแปลงมีโชคลาภด้วย มีเรื่องของบุญกุศลเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ว่าบางคนก็อาจจะมี ช่วงเวลาของการตัดสินใจ รายละเอียดต่างๆของดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับนั่นคือราชินีดาบ เรื่องของ ความเชื่อมั่นในตัวเองเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหา สุภาพสตรีชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้ก็จะมีความโดดเด่น ท่านจะมีความเชื่อมั่นในตัวเอง แม้ว่าจะเผชิญหน้ากับปัญหามีเรื่องต้องตัดสินใจ ก็มีโอกาสจะผ่านได้นะครับเพียงแต่ว่าการที่ท่านจะเลือกแนวทางใดๆก็ตามในวันนี้ ก็ขอให้เลือก ด้วยเหตุและผล อย่าใจร้อนนะครับเพราะว่าในความเชื่อมั่นตัวเองก็ยังมี ความใจร้อนอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น Wheel of Fortune เป็นกงล้อของโชคลาภทรัพย์สินรายได้การเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ เกิดขึ้นมาแบบรวดเร็วนะครับซึ่งเป็นการพลิกชีวิต ชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้จะมีเรื่องราวที่ดีๆเข้ามาแบบไม่น่าเชื่อ ไม่คิดว่าจะได้ ไม่คิดว่าจะมีโอกาส ก็ เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับงานเข้ามาแบบเร่งด่วนงานใหญ่งานสำคัญสำคัญ หรือไม่ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆไม่คิดว่าจะได้ก็มีโอกาสนะครับนั่นคือการพลิกเปลี่ยนเข้ามา อย่างรวดเร็วสำหรับสิ่งที่ ไม่น่าเชื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านนะครับและก็ที่สำคัญก็ เชื่อมโยงไปถึงบรรดาโชคลาภทางด้านของการเงินด้วยนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น3เหรียญนี่ก็เป็นเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็มี โอกาสที่ท่านจะทำอะไรก็ดูเหมือนว่าจะดีไปหมดนะครับมีซิกเซนส์มีสัมผัสพิเศษด้วยวันนี้ รู้ช่องทางในการทำมาหากินรู้ช่องทางในการที่จะสร้างรายได้และก็รู้วิธีการที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาด้วย อันนี้เป็นสัมผัสพิเศษ ที่ท่านจะได้รับรู้ในวันนี้ว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินนะท่านไม่เป็นรองใครเลยนะครับวันนี้ก็จะทำให้โอกาสของการเงิน มีไหลเข้ามาตลอดนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่อง โชคลาภแนวทางชีวิตหรือว่าข้อแนะนำ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็นเฮโรแฟนต์เป็นตำแหน่งของพระสังฆราชครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้รู้ผู้วิเศษนะครับที่จะส่งให้ท่านพบกับแนวทางชีวิตที่ดีขึ้นเรียนรู้พัฒนาตัวเองหรือไม่ก็แก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างดีเยี่ยมมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีครูบาอาจารย์มีแนวทางชีวิตที่ดีขึ้นหรือไม่บางคนก็จะมีเรื่องของ บุญกุศลเข้ามาส่งให้ท่านได้รับความสำเร็จวันนี้โอกาสโชคลาภเปลี่ยนแปลงชีวิตอยู่ในเกณฑ์ที่ ดีมากนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงมีจุดเปลี่ยนที่น่าจับตามองนะครับนั่นคือการที่ท่านจะพบกับการเปลี่ยนแปลงมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาอย่างรวดเร็วการงานการเงินเป็นวิถีชีวิตที่เกิดขึ้นได้ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับและก็รวดเร็วเป็นพิเศษสิ่งที่ไม่คิดว่าจะเจอสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้ก็มีโอกาสนะครับและนอกจากนี้เส้นทางการเงินจะมีเข้ามาตลอดนะครับวันนี้รับทรัพย์ตลอดเลยและที่สำคัญมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภก้อนโตๆด้วย และมีครูบาอาจารย์มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเพื่อให้ชีวิตของท่านผ่านอุปสรรคผ่านปัญหานำสิ่งดีๆมาให้ครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนที่เกิดในวัน จันทร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงิน ความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือ โชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูกันได้เลยครับ พี่น้องชาววันจันทร์ครับวันนี้อาจจะมีเรื่องจุกจิกมีปัญหากวนใจมีเรื่องที่ต้องระวัง แต่ว่าโอกาสคือการที่ท่านจะพบกับแนวทางที่ดีขึ้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ น่าพอใจรออยู่นะครับเพียงแต่ว่าณสถานการณ์เฉพาะหน้าเหตุการณ์เฉพาะหน้าต้องระวังอารมณ์จิตใจนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงคนวันจันทร์นะครับจะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ3ดาบ นั่นคือปัญหาอันดับแรกที่ควรระวังสำหรับพี่น้องชาววันจันทร์นะครับนั่นคือความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทอารมณ์ร้อนไปนิดหนึ่งวันนี้ก็จะส่งผลทางด้านที่ไม่ดีนะครับ การติดต่อการเจรจาการสื่อสารใดๆก็ตามขอให้ ใจเย็นๆนะครับอารมณ์ต้องลดลงนะครับสิ่งที่นำไปสู่ความขัดแย้งก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานหรือว่าเรื่องของความรักนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น4ถ้วยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของความหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีจิตใจไม่ค่อยแจ่มใสนะครับ อาจจะมีเรื่องที่คาดหวังเกี่ยวกับ ความรัก แต่ว่ามันไม่สมหวังนะครับไม่ลงตัวไม่เหมือนที่คิดก็จะทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ทั้งที่ อาจจะมีสิ่งดีๆอยู่เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้อารมณ์ไม่พร้อมที่จะมองเห็นทางด้านสิ่งดีก็ทำให้เกิดความหงุดหงิดเป็นทุกข์มากกว่าครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับเป็นเรื่องของหน้าที่ ดูจะเด่นขึ้นในการดูแลคนที่ท่านรับผิดชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหลานบริวาร คนภายในการปกครองของท่านนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับก็จะมีหน้าที่ในการ ให้โอกาสให้คำแนะนำให้แนวทางช่วยเหลือเกื้อหนุนส่งเสริมก็จะเป็นบทบาทที่ดีนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภ ข้อแนะนำสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นสตาร์ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีในการที่ท่านจะผ่านอุปสรรค สำหรับปัญหาต่างๆนะครับที่เคยเกิดขึ้นการงานการเงินความรักวิถีชีวิตทั้งหลายทั้งปวงที่อาจจะมีอุปสรรค วันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาของการคลี่คลายเปลี่ยนแปลง อะไรบางอย่างที่มันไปต่อไม่ได้ท่าน ก็อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ นะครับก็คือเปลี่ยนแปลงแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้แล้วค่อยๆเติบโตต่อไปใหม่ได้พัฒนาต่อไปได้และสิ่งที่ดีก็มีโอกาสที่จะไหลเข้ามานะครับแต่ว่ามาช้านะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงมีข้อที่ควรระวัง ในเรื่องการติดต่อการเจรจาการสื่อสาร ก็ต้องระวังเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทนะครับการจะทำงานร่วมกับคนอื่นก็ต้องใจเย็นๆมีเหตุมีผลนะครับการที่ท่านอาจจะคาดหวังเกี่ยวกับความรักหรือว่าเกี่ยวกับสิ่งที่ ควรจะได้จากคนรักอาจจะไม่เหมือนที่คิดนะครับและก็บทบาทหน้าที่ของท่านจะเด่นในเรื่องของการดูแลคนที่ท่านต้องรับผิดชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหลานบริวารต่างๆนะครับ ส่วนแนวโน้ม ทิศทางและก็สิ่งดีๆนะครับเริ่มที่จะเกิดขึ้นมาอะไรที่ ไม่ดีท่านมีแนวโน้มที่จะคลี่คลายเปลี่ยนแปลงค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็จะได้รับโอกาสใหม่ๆโชคลาภหรือว่าบรรยากาศดีๆก็จะมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นได้ครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารนะครับดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ พี่น้องชาววันอังคารนะครับวันนี้ก็มีจุดที่ดีนะครับมีเรื่องของการรอคอย แล้วก็มีโอกาสจะได้รับความสมหวังรวมทั้งมีแนวโน้มที่จะได้รับเงินเข้ามาสักก้อนด้วย ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น อัศวินเหรียญ วันนี้วิถีชีวิตชาววันอังคารนะครับคือสุขุมรอบคอบนะครับมีการรอคอยเกี่ยวกับการเงินและก็มีโอกาสจะได้รับความสมหวัง มีแนวโน้มจะได้รับเงินก้อนเข้ามาสักก้อนด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นอัศวินดาบเรื่องของความเร่งด่วนเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการงานก็ยังมีอยู่นะครับ คือชีวิตแม้ว่าท่านอยากจะอยู่นิ่งๆ แต่ว่าอาจจะมีเหตุจำเป็น ต้องรีบเดินทางนะครับต้องแก้ไขปัญหาต้องทำอะไรที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าให้ผ่านพ้นไปนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันอังคารครับเป็น6ไม้เท้านะครับเรื่องของการรอคอย งานจะมีโอกาสสมหวังนะครับบางคนรอมาสักระยะเริ่มต้นได้มีโอกาสดีขึ้นไม่ว่างานประจำนะครับก็เริ่มได้งานทำมีงานทำหรือว่าอยากจะทำอาชีพส่วนตัวท่านก็จะมองเห็นโอกาสการเงินจะดีขึ้นนะครับนี่คือแนวโน้มที่ดีขึ้นและรวมถึงเรื่องของการรอคอยเกี่ยวกับความรักก็จะเริ่มสมหวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นสตรีเป็นบทบาทนะครับบทบาทสุภาพสตรี ชาววันอังคารนะครับวันนี้ก็จะมีความโดดเด่นเข้ามาในฐานะของคนที่เป็นผู้นำไม่ว่าทำงานแก้ไขปัญหารับผิดชอบอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งในความ สามารถของท่านและก็ทำได้ดีด้วยครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้งานก็อาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับสำหรับคนที่รองานได้งานทำมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่จะดีขึ้นนะครับและก็ค่อยๆพัฒนาต่อไปด้วยสำหรับเรื่องของการเงินนะครับคนที่รอเงินก็มีโอกาสจะได้รับมีเงินก้อนเข้ามาด้วยนะครับความรักก็จะเริ่มดีขึ้นเข้าใจซึ่งกันและกันแต่ว่าวันนี้อาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่มีความเร่งรีบอยู่พอสมควรนะครับอาจจะมีปัญหาต้องแก้ไขต้องสะสางต้องรีบเดินทางหรือไม่ก็มีเรื่องเร่งด่วนให้ทำนะครับส่วนสุภาพสตรีชาววันอังคารก็ยังมี จุดเด่นคือการแก้ไขปัญหารับบทบาทในความเป็นผู้นำมากเป็นพิเศษด้วยนะครับและก็ทำได้ดีด้วยครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนที่เกิดใน วันพุธนะครับพี่น้องชาววันพุธดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับการงานการเงินความรักด้วยนะครับก็จะมีแนวทางที่ดีๆเพียงแต่ว่า สุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่เป็นสวขึ้นมาหน่อยก็อาจจะมีเรื่องชวนให้ ไม่พอใจหรือว่าเกิดความเหนื่อยหน่ายท้อแท้ในบางเรื่องบางอย่างนะครับรอการเปลี่ยนแปลงรอสิ่งที่จะมาเติมเต็มนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงคนที่เกิดในวันพุธจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือสี่ไม้เท้านะครับเรื่องของการรอคอย มีโอกาสเกิดขึ้นมีโอกาสสมหวังการรอคอยงานรอคอยเงินรอคอยความรักสำหรับคนที่เริ่มต้นมีแนวโน้มที่จะได้รับนะครับงานก็จะดีขึ้นเริ่มต้นงานใหม่ได้ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวการเงินก็จะค่อยๆกระเตื้องขึ้นดีขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะครับความรักก็จะเข้ามาสู่ทิศทางที่ดีครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 2 เป็นราชินีถ้วยนะครับงานของสุภาพสตรีชาววันพุธนะครับที่ เด่นอยู่แล้วนะครับก็ยังรักษาระดับมาตรฐานมีความมั่นคงต่อไปนะครับเพียงแต่ว่าท่านอาจจะรอสิ่งที่จะมาเติมเต็มภายในใจเป็นต้นว่ารอคนรักรอความรักรออะไรสักอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วจะรู้สึกดีๆครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชาถ้วยนะครับก็เป็นเรื่องของการรอเช่นเดียวกันนะครับสุภาพบุรุษชาววันพุธนะครับอาจจะมีความสมบูรณ์ดีเช่นเดียวกันในเรื่องของงานและการเงินทรัพย์สินรายได้แต่วันนี้อาจจะมีอารมณ์ เหนื่อยหน่ายท้อถอยนะครับหรือไม่ก็รอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับบางทีก็เกิดความรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเราอยู่คนเดียว ในโลกนี้ประมาณนั้นนะครับหนักแน่นใจเย็นๆรอคอยไม่นานมันก็จะผ่านพ้นไปในอารมณ์แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็นชาริออต ดวงคือการเดินทาง โชคลาภอยู่ที่ปลายทางของการแสวงหาการเริ่มต้นทำสิ่งดีๆลงมือทำแล้วท่านจะพบกับความสำเร็จนะครับบางคนมีโอกาสเดินทางไกลไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศได้ในช่วงนี้ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของการเริ่มต้นการรอคอยและการลงมือทำจะสมหวังในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับและก็บางท่านก็อาจจะมีการรอในสิ่งที่จะมาเติมเต็มภายในใจนะครับเป็นต้นว่ารอคอยคนรักรอคอยสิ่งดีๆรอคอยสิ่งที่จะทำให้ความรู้สึกมัน มีความสมบูรณ์ขึ้นมานะครับอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการลงมือทำแล้วโอกาสของท่านก็จะได้รับความสำเร็จนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันพฤหัสบดีพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสนะครับเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ ชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้จะโดดเด่นขึ้นมั่นคงขึ้น และมีข่าวคราวที่ดีๆด้วยนะครับใครที่รองานรอเงินรอโอกาสดีๆจะสมหวังครับ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ7ถ้วย7ถ้วยคืออารมณ์นะครับวันนี้ชาววันพฤหัสบดีมักจะคิดเยอะ คิดมากสับสนบางทีก็หาทางออกไม่เจอนะครับในประเด็นความคิดตกอยู่ในวังวนของความคิดที่ มันรู้สึกว่าไม่ค่อยดีนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นราชา เหรียญนะครับราชาตรงนี้คือความสำเร็จความมั่นคงความมั่งคั่งความร่ำรวยชีวิตจะดีขึ้นการบริหารงานการจัดการการงานต่างๆจะมีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับบางคนก็ได้งานใหม่งานใหญ่เข้ามาทำด้วยและเส้นทางของการเงินจะดีมากๆในช่วงนี้นะครับโอกาสที่ท่านจะได้รับเงินก้อนโตๆนะครับมีจำนวนมากๆก็เปิดกว้างขึ้นมานะครับเป็นช่วงเวลาของการงานและการเงินกำลังก้าวหน้าและก็รุ่งเรืองครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น Justice เรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ถูกต้องพี่น้องชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้มีช่วงเวลาที่จะสามารถจัดการปัญหาต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเรื่องของสัญญาเรื่องของกฎเกณฑ์กติกาต่างๆที่ท่านรู้สึกว่าไม่ถูกต้องวันนี้ก็มีโอกาสในการที่จะสะสางได้นะครับมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรื่องของกฎหมายเรื่องของนิติกรรมเรื่องของการทำสัญญาใหม่ๆก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือ โชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็น Judgment โอกาสดีมากๆครับวันนี้จะได้รับข่าวคราวเรื่องราวความสำเร็จความสมหวังนะครับการงานก็จะโดดเด่นขึ้นบางคนได้งาน มีการเปลี่ยนแปลงการงานบางคนได้ทรัพย์สินรายได้มั่นคงขึ้นคนรักกลับคืนมาวันนี้เหมือนกับว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีบุญกุศลส่งมาเต็มที่นะครับท่านจะได้รับอานิสงส์ส่วนนั้นได้นะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีดวงวันนี้นะครับมีจุดเด่นจุดการงานที่มั่นคงขึ้นร่ำรวยรับทรัพย์และก็มีความสำเร็จมากมายอีกรออยู่นะครับได้รับพรพิเศษมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีบุญกุศลส่งเสริมและโอกาสใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงคนวัน ศุกร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันครับ ชาววันศุกร์นะครับวันนี้งานยังเยอะนะครับงานเข้ามาตลอดด้วย อาจจะมีงานหลักทำอยู่แต่ว่างานเสริมก็ยังเยอะอยู่นะครับระมัดระวังการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นบางคนก็เปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดี รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น9ไม้เท้างานมากเป็นพิเศษนะครับวันนี้คนที่รองานไม่ต้องห่วงงานเข้านะครับวันนี้งานเข้ามามากมายเหลือเกินนะครับมีงานเสริมงานสำรองงานเยอะแยะไปหมดเลยนะครับการจัดการการบริหารนั่นแหละสำคัญมากกว่าและที่สำคัญก็ต้องระวังปัญหาสุขภาพด้วยนะครับบางคนทำงานมากไม่พักผ่อนมีปัญหาได้ครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็นราชาดาบนะครับราชาดาบคือกลไกวิธีการหรือว่ายุทธวิธีในการที่จะจัดการปัญหาต่างๆนะครับพี่น้องชาววันศุกร์วันนี้จะมีจุดเด่นมีอุปสรรค แต่ว่าท่านจะมีการจัดการที่ แยบยลนะครับสติปัญญาความรู้ความสามารถ ยังเป็นแนวทางที่ท่านนำมาเลือกใช้ปรับใช้ได้แล้วก็ผ่านอุปสรรคได้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็นราชินีไม้เท้านะครับนี่ก็เรื่องงานนะครับยังรักษาระดับได้ดีสุภาพสตรีชาววันศุกร์วันนี้งานเด่นนะครับวันนี้ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็ยังมีโอกาสด้วยนะครับนี่คือเรื่องของงานล้วนๆครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภข้อแนะนำสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็นแฮงแมนนะครับนี่อาจจะมีเหตุการณ์พลิกผันเปลี่ยนแปลง ในวงจรชีวิตของคนวันศุกร์มากเป็นพิเศษนะครับเปลี่ยนงานเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่มันรวดเร็วกลับด้านกับวิธีการแบบที่อยู่คนละด้านกันก็เป็นไปได้นะครับก็ควรจะ ดำเนินชีวิตแบบไม่ประมาทไว้ก่อนนะครับเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายทั้งปวงนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้งานเยอะเป็นพิเศษนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานจะโอกาสดีขึ้นนะครับแต่ควรระวังเรื่องของปัญหาที่เกิดมาจากการทำงานมากเกินไปเป็นต้นว่าปัญหาสุขภาพก็ต้องระวังนะครับวันนี้นะครับยังมีจุดเด่นในการแก้ไขปัญหาด้วยนะครับไม่ว่าท่านจะเจออุปสรรคใดๆก็ตามท่านมีแนวโน้มที่จะแก้ไขได้นะครับส่วนที่ควรระวังก็คือการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแบบที่ท่านไม่รู้ตัวรับมือกับมัน ด้วยสติด้วยความสามารถและก็ด้วยความหนักแน่นนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันเสาร์ พี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสนะครับจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องชาววันเสาร์นะครับวันนี้โอกาสดีเกี่ยวกับงานและการเงิน มีแนวโน้มที่ท่านจะขยายงานเต็มที่และก็มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จแบบน่าอัศจรรย์ รายละเอียดต่างๆของดวงคนวันเสาร์นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ8ไม้เท้านะครับในช่วงนี้คือขยายงานได้ เพิ่มโอกาสเพิ่มจังหวะเพิ่มวิธีการนะครับโดดเด่นเข้ามาเป็นพิเศษรวมทั้งงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะเด่นมาด้วยนะครับไม่ว่าการปรับปรุงการซื้อขายการได้มาขายไปการพัฒนาการต่างๆเกี่ยวกับอสังหาบางคนก็อาจจะมีโชคใหญ่ได้บ้านได้ที่ดินเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงถึงกันได้ ต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น5ถ้วยเรื่องของ ความรู้สึกอารมณ์วันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเกี่ยวกับความรักนะครับอาจจะมีความคาดหวังมีข้อตกลงแต่ว่ามันไม่เหมือนที่ตกลงกันนะครับก็จะเป็นเรื่องความรู้สึกที่ไม่ดีตามมาครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3เป็น6เหรียญ เรื่องของการเงินนะครับวันนี้เงินสะพัดได้มาจ่ายไปใช้คล่องนะครับวันนี้อาจจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรื่องของการเงินด้วยนะครับท่านก็ทำหน้าที่แจกจ่ายใช้สอยหรือไม่ก็แบ่งปันทำบุญทำกุศลด้วยเป็นสะพานของการเงินและของการบุญกุศลนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็นเมจิเชียนนะครับเป็นเรื่องของโอกาสที่ดีในเรื่องของความลี้ลับความไม่น่าเชื่อสิ่งที่น่าอัศจรรย์นะครับท่านจะได้รับโชคแบบไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นแบบพลิกชีวิตได้นะครับแต่ว่าจุดที่อาจจะเป็นปัญหาก็ยังมีเป็นต้นว่าใช้จ่ายเงินมากเกินไปหรือไม่ก็ทำอะไรตามใจตัวเองมากเกินไปความรักยังไม่ลงตัวเหล่านี้นะครับก็เป็นอีกด้านหนึ่งแต่ด้านที่ดีคือสิ่งที่เกิดขึ้นแบบไม่น่าเชื่อมีโอกาสได้รับโชคใหญ่นะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ดวงงานเด่นนะครับมีโอกาสได้รับความสำเร็จไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวมีชื่อเสียงงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เด่นด้วยหรือไม่บางคนก็จะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์สายมูสายของความเร้นลับมิติมหัศจรรย์ทั้งหลายทั้งปวงมากเป็นพิเศษนะครับเรื่องของชื่อเสียงก็จะสำเร็จมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาทรัพย์สินรายได้วันนี้มีรายรับเยอะแต่ว่ารายจ่ายก็มากด้วยนะครับและความรักอาจจะยังไม่ลงตัวสิ่งที่คาดหวังจากคนรักความรักอาจจะยังไม่เหมือนที่คิดนะครับบางคนก็อยู่ห่างไกลกันบางคนก็อาจจะคิดกันคนละอย่างมีปัญหาได้นะครับส่วนวันนี้นะครับโชคลาภมีโอกาสได้รับโชคลาภแบบไม่น่าเชื่อนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่า โชคลาภโอกาสต่างๆนะครับก็บอกเล่าสู่กันฟังแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขมีความ ร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรงมีความสมหวังในทุกๆเรื่องนะครับสวัสดีครับ